สาวมันขึ้นมา บ่งุ้มไหมเนาะ ห่าวเลยอยู่เห็นบ่เฮ้ยโอ้โหบอลเอาไหมเอามากวามอีกไหม เออกวามเลยกวามเลยโอ้โหช็อตนี่ไหม อยู่ปะ เร็ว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 
เอาแหวันนี้
เอาเลยเอายกดีๆบ้างเลย
ประมาณ6 กิโลนี่ละ
นี่แหละครับตัวสีแห
โอ้ยอย่าว่า6-7 โลถอยสัน
ประมาณนี้แหละ
ว่าแมน
ผมว่า10
ฮอดบ่
ไปชั่งเลยครับ9 กิโลขึ้นเลยนี่
ฮอดแล้วเนาะ
บักโสมหนาบักทรยศครับ
เบิ่งเลยแบ่ง
บักนี่แหละสีแห
มันถึงขาดมันถึงข้าวสวยมันถึงข้าวสวย
เอาใส่ไปดีๆนะครับ
มาเจอพัน
มาเจอของแท้
มาเจอของแท้อยู่เลย
สีงามคักไหมสี โอ้งามแต่ว่า ดอกนี่ไหม
งามเล็กบ้านแตกดีอะ
เอ้ว่านดีแต่ว่าเล็ก แตกดีครับ สาวมันขึ้นมา บ่งุ้มไหมเนาะ ห่าวเลยอยู่เห็นบ่เฮ้ยโอ้โหบอลเอาไหมเอามากวามอีกไหม เออกวามเลยกวามเลยโอ้โหช็อตนี่ไหม อยู่ปะ เร็ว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 
เอาแหวันนี้
เร็วเร็วเร็วไงเลยตัวนี้ ย่านบ่อยู่ปลาโดบ่วะ
ย่านไป
เฮ้ยพูดอ่ะ ปลาโดบ่ เฮ้ยอย่าได้พี่
อยู่บ่เล็กนั่น
เขากำลังเอาปลาโดอยู่
อยู่นี่นี่แหอยู่นี่
อุ้ย ปืดปลาโดปลาโดแท้
วัน
เมืองไผ่
คุ้มเลยคุ้ม
โอ้โหสองผืนครับคุ้มเลย
ยังเป็นแหบ่เนาะแหปี
โอ้ย เดี๋ยวงุ้มซอย โอ้ยปลาโดแท้ฮะ
จันไงตัวนึง
ลายดิปลาลายดิ
เอาใส่หนึ่งก่อนบ่เพิ่นล้มเอาก่อนเอาออกก่อนบ่สองตัวสามตัวเลยหนึ่งมันไป
ปลาบักไหล
เออ นี่แหเลย
โอ้แต่ปลาตัวนี้จะอยู่บ่วะ
เอาไอ้เฮ็ดจังซั่นหรือบ่เฮียบ่เตี๋ย
เอาง่ายๆตัวนี้ตีให้บ่ต่ำกว่า7 กิโลนี่
ฮะ
บ่ต่ำกว่า
บ่ต่ำก็7 กิโลพะนะปลาหยัง ปลาหยังเล็ก
ไอ้ถือนี่ผมได้ไหมไอ้มาถือผมเลยถือถุงไผ่ผมจับสองปลาปลาบ่ได้
มา เออมา
มันสิอยู่ในแหบ่จำนั่นล่ะ
อยู่
ไผคือคักแต่วางหันมาบุบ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 เลย
อันนี้ปลาน้ำจันไงเนี่ยตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกคุณแหคุณเฮ้ย
ไป เอามาแล้ว
ไอ้ตีผมไหม
ปาด บ่ต่ำทีเล็ก สอดบ่
คุณจะปลานินปลาน้ำจัน ที่สุก
บักหันบักยังไงได้ก่อนเพื่อน
โอ้ใหญ่แล้ว
แหลมเข้าบ้านเถอะ
ว่าเห็นเลย
เนี่ย
เอาได้บ่ โอ้ตัว
ครับ พันแหเถียปะนิ้น
บ่ต่ำเลยครับ
ออกแค่
สร้างว่า
นี่
คือดำปึ้งอยู่
ว่าขาดเด้อ
ขาด
แหขาดอ่ะ
ผมเอาเอ็นหน่อยมา
ครับไปเอาเอ็ดไงไปจะเข้า <laughs> เสียเวลาเลยสิ ไปเด้อ
เดี๋ยวอยู่นี่ละเดี๋ยวก็ถืออีกยี่โสบคิดว่ายี่โสบใหญ่
ได้เสียวได้
ไปครับ เป็นไงครับ
ขาดครับตัวใหญ่อีหลีตัวนี้
เล็กห้าวขึ้นรถได้เลย <laughs>
เอาออกจากคุ้มค่าบ่
อู้ใหญ่อีหลีเลย
อู้ใหญ่แล้วเนาะบอนบักย่างคักไหม
มันต้องเป็นของเขาเหรอมันถือเขาเหรอ
พูดแล้วพูดหลายประเด็น
โอ้
ครับ
มา
ปลดเอา
ปวดอ่ะยังเข้าห้องนี่ยังวะปลาอืดปลาขาวเต็มด่างอยู่
เต็มเลย รถจัน
ใส่แถบใส่เล็ก
มีเกียบ10 โลอ่ะ
อืดมึง
เต็มเลยครับ
ปลด
อืด
ไปดึงไป
ว่าปลดดึงออกตาแหได้เพราะแหนี่ดึงออกตาได้
เนี่ย
ดังคักอีหลีวะ คักอีหลีวะ
บ่ต่ำก็10โอ้ยคันแม่นว่าหันดึงขึ้นก็สิได้เลย
บ่ดึงรถไหน
ยัน
มันคืออันอยู่ครับ
ผมก็ยังว่าเลยครับมันตายแหได้
โอ้โห อัน สามเทียเอาบ่อยู่เอาแหขาดไป ฮะแหขาดไปจักปองก่อนนาย
แปดปอก
แปดปองมึงปืดจักโลเอาครับนี่10 กว่าเลยนะไอ้สัน
ประมาณ7 หรือ 8นะ
โอ้ยอย่าว่าเจ็ดเถอะ อืดมึงไล่ไหม ใครตัวนี้
ปลาเมียตัวสัตว์
โอ้ยแมงภู ลายแมงภูเลย
ตัวนี้ละตัวเดียวกันนี่ละ
ตัวเดียวกันนะ
โอ้ยมันคือใหญ่ครับแต่ไอ้สัน เมืองลายงามครับ
อ้วนดีใช่ปะ
ฮอต สุดยอดปูนะ
เสือปาก
เอามือมาผมขอเอามือใส่หน่อย
เนี่ย
เป็นยังไงครับมันดันยังไง
บ่
บ่ขาด
วานขวบมันซื่อๆเลยติ
บ้านขวมมันขึ้นปากปุ๊บตรงหัน
หูเลยติ สองอันเลยติบัดนี้
วานลงลึกหัวที่แรกก็เลยไปเอาอันตังเพิ่นมาใส่น้ำ
โอ้ของอีสาน
หัวมันอยู่แล้ว
ของอีสานถือก่อน
เนี่ยหัวมันอยู่ในแหแล้ว
อืดสีงามครับ โอ้โอ้ นี่เดี๋ยวมันใหญ่ครับแท้ ทั้งใหญ่ทั้งอ้วน
ไหนฉันดี
ฮะ
เอาไปจะบาทนะฮะ
นี่ หลุดสองสามรอบเอา
นี่รอบแรกคือกันตำ
สามเทีย
เจ้
รอดเมื่อ
ครับผม
า
ที่ออกจากของเขาไปหาตัว
ตะก้อนหมูว่าซั่นเดตัวนี้ล่ะ
เตี้ย ตัวนี้ถือก้อนหมู
ซอดคือกันแหเอ็น <laughs> ขาด
เออ โอ้ยขืนบบบบบบบักยางแห้งเนาะเอาบ่อยู่เลย
ยังอีกอยู่ว่าหันตำขา
มัน
ตัวหนึ่ง
เมือง
กอดรัดมัน
เอาลองกอดมันเล็กตัว
เอาก้อนหมูเลยตำก้อนหมูเลยตัวบกยา
มันใหญ่แห้งหลาย เอาเลยเอายกดีๆมันเล็ก
ประมาณ6 กิโลนี่ละ
นี่แหละครับตัวสีแห
โอ้ยอย่าว่า6-7 โลถอยสาร
ประมาณนี้แหละ
ว่าแมน
ผมว่า10
ฮอดบ่
ไปช่างหรอครับ9 กิโลขึ้นเลยนี่
ฮอดแล้วเนาะ
บักโสมหนาบักทอรยศครับ
เบิ่งเลยแบ่ง
บักนี่นะ
มันถึงขาดมันถึงข้าวสวยมันถึงข้าวสวย
ใส่ไปดีๆนะครับ
มาเจอพัน
มาเจอของแท้สี
มาเจอของแท้อยู่เลย
สีงามคักมาสีมันออกม่วงๆเด้อหน่อยนี่
ไป
เอาย้อนลงขึ้นติ
ไม่ไปกลับบ้านอุ้มกลับบ้านก่อน
พอแล้วโอ้โห กินอะไรได้
อืม
มึงน้ำหนักก่อนมึงน้ำหนักก่อน
ไอ้ลงเฟซ
8
8 โล เอาทายกิโลไว้ทายปลาพร้อม
8
นี่8ตี3
8 กิโลครับคุ้มเลยคุ้มเลย
แม่นครับผมบอกที่ถือที่แรกว่า
มันลอย
มา
องลงมาตีสาม
ร้อยองค์หลวง
แล้วก็ถาม